ยามเช้าค่ะ หญ้าเริ่มเกิดค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกเนาะ พุ่นน่ะ ป่าหญ้าเนเปียค่ะ หญ้าอันนี้เอาไว้ให้งัวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หลานชายเพิ่นเฮ็ดนาค่ะพี่น้อง เพิ่นอั่นไปไถนาค่ะ ไปไถนาไปหว่านข้าวอะ เขาเจ้ามาจ้างก็เราก็ไปนะคะ นา นาแต่ละหม้องเพิ่นก็เฮ็ดช้าไวบ่คือกันนะคะ เพราะว่าบางหม้องมันก็เป็นนา อั่น นาโล่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีน้ำไว บางหม้องนาโคกมันก็บ่ เพิ่นก็หว่านช้าจั่งซี้นะค่ะ ยอดผักกฐินค่ะพี่น้อง โอ้ย นกก็หลายหลาย มื้อวานนี้แม่น้อยได้เห็ดนะพี่น้อง ได้เห็ดอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ แล้วก็กับอยู่ทางคันแทนาค่ะ ได้ถ้วยหนึ่งอยู่เด้พี่น้องที่แม่น้อยถ่ายน่ะ เก็บไปเก็บมาหม้องละดอกสองดอก ได้ถ้วยหนึ่งค่ะพอได้แกง อันนี้ล่ะเอาใส่ผักติ้วต้นนี่เห็นบ่ผักติ้ว ได้แกงใส่ผักติ้วเสยพี่น้องเอ้ย พอได้ซด มื้อนี้แม่น้อยว่าแม่น้อยสิไปนั่นอีกอยู่เดะ สิไปเลาะอีกอยู่เดะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ อั่นค่ำๆแม่น้อยได้อีกสี่ดอก เป็นเห็ดปวกค่ะ เมื่อวานได้อีกสี่ดอกก็เลย อั่น เอาเก็บมา เก็บมาไว้หั้นซะก่อน เดี๋ยวสิหามูลไปใส่อีก ต้นนี้ก็ต้นผักติ้วนะคะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าต้นนี้ยอดแดง แต่ว่าเมื่อกี้นี่ไอ้ยอดตัวข้างบนน่ะ มันเป็นยอดขาว <coughs> แซ่บแซ่บเด้พี่น้องบ่ต้องแกงกินซื่อๆก็แซ่บ อ๊าดหน่อไม้ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ ให้อีกจักมื้อสองมื้อก่อนพี่น้อง ช่วงนี้แม่น้อยกินบักม่วงหลาย สงสัยเบาหวานขึ้นพี่น้องเอ้ย เป็นสิปวดปวดขา <laughs> กินหลายก็บ่แม่นของดีเนาะบักม่วง เอ้า เป็ดน้อย เอ้า เป็ดน้อย มีหยังมันคือมาตุ๋ยอยู่นี่บัดนี้ ฮะ เป็นหยังลูก ห่วย บ่แม่นตุยเด้พี่น้องคือเป็นแนวนี่ นั่น คือเป็นแนวนี่บัดนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก เอ้า คือเป็นข้อเงียงๆแนวนี่ หึ เอ้า มันคือเป็นแนวนี่บัดนี้ โอ้ย บ่ได้เลี้ยงก็สิยากนำเด้บัดนี้เดี๋ยวสิเอิ้นเจ้าของเพิ่นมาเอา เอาแล้วคือเป็นแนวนี่ เป็นอะไรลูก เป็นอะไร ฮะ มันคือความคิดความหงายแนวนั้น ฮะ เป็นอะไรอ่ะ นั่น นั่น มันคือตะเมาะตะแมะแท้ พ่อแม่นไปไสเบิด หึ บ่ได้เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงก็ได้ยากนำเด้บัดนี้ สิได้ซอยมันเด้พี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิอั่น เอาไปให้เจ้าของเลา โอ้ย ยุงหลายพี่น้องเอ้ย ยุงหลาย ยุงหลาย คันได้ใส่อั่น เสื้อมาบ่ดีนี่ก็ อันนี้แม่น้อยใส่เสื้อแขนยาวอยู่ แต่ว่าหั้นบ่ได้ใส่รองเท้าบูทค่ะ รองเท้าบูทนั่นหมาคาบไปข้างหนึ่งมันเหลืออยู่ข้างหนึ่ง แม่น้อยว่าแม่น้อยสิสั่งใหม่ก็เลยบ่ทันได้สั่งค่ะ พู้นน่ะไก่เพิ่นมาจัดการก่อน พู้น มันก็บ่ได้กินแล้วเห็ด ว่าสิมาหาเห็ดเด้เดี๋ยวนี้ เจ้ามาหาก่อนซั้นบ่ ฮะ แม่ว่าสิมาหาเห็ด พู้นน่ะเพิ่นเคลียร์มุ่นวายฟายปลาแดกเบิด อันไก่แม่นี่เลาสุดยอดอีหลี สุดยอดของการหากินค่ะพี่น้อง แล้วพาลูกเลามาหากิน ก็สิส่ำคนนี่ล่ะเนาะ ไกลปานใดก็หากินหวา ผู้อยู่บ้านทางอีสานก็ลงไปกรุงเทพ ผู้อยู่กรุงเทพก็ลงไปเหนือไปใต้ ก็สิส่ำไก่ม่วนนี่ล่ะ มันก็หากินคือกันค่ะ ข้ามถิ่นข้ามบ้านไป เรือนเจ้าของก็มีอยู่ เลาก็หว่านข้าวให้กินอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่ามันก็หากินของมัน อันมันมาอยู่สวนแม่น้อยตั้งแต่มันน้อยน้อยหัวส่ำกำปั้นนี่ จนบัดนี้มันใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเบิดแล้วพู้นน่ะ เบิ่งเบิ่ง พู้นมันเคลียร์เบิดเดะพี่น้องเห็นบ่ มันขุดหอดหูพุ่นเด้อเนี่ย เอามันแล่นลงไป โอ้ยสำคัญ เดี๋ยวแม่หน่อยสิไปซอยชีวิตเป็ดน้อยตัวนั้นก่อนพี่น้อง ส่วนไก่ให้มันไปโลด เดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมา มาหาเคลียร์ต่อ ว่าสิมาหาเคลียร์เห็ด ไก่ผัดเคลียร์เบิดก่อนพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ ไอ้มันมันเป็นอันนั้นเป็นปุ๋ยเลยนะคะ พี่น้องเห็นบ่พอมันต้นไม้ใหญ่เนาะใบมันร่วงเนาะ โอ้ยแบตเตอรี่ก็โลพี่น้องเอ้ยขอบคุณนะคะ ที่ติดตามสวัสดีค่ะ